ZENSEI AUTO ก็พร้อมแล้วกับการแปลง F150 นะคะ ลูกค้าท่านนี้ได้เข้ามาปรึกษากับเราว่าสนใจอยากจะแปลง F150 ค่ะ ทางเราก็ให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่ค่ะ ในเรื่องการแปลง F150 นะคะ ทางเราก็มี partner ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายค่ายนะคะ ได้เข้ามาให้เราเซ็ตช่วงล่างให้เป็นประจำค่ะทำให้เรามีความรู้และความเข้าใจในการแปลง F150 ค่ะ ลูกค้าจึงได้ไว้วางใจให้เราเป็นที่ปรึกษาในการแปลงครั้งนี้ค่ะ และเมื่อลูกค้าได้รับรถคันนี้มานะคะ จึงได้ตัดสินใจแปลง F150 กับเราค่ะ โดยรถคันนี้นะคะเป็น Ford Raptor ค่ะ ซึ่งทางลูกค้าเนี่ยได้เลือกชุดแปลง F150 จากค่าย TTN Hypersport ค่ะ ซึ่งค่ายนี้นะคะเป็นงาน ABS แบบปั๊มขึ้นรูปค่ะ และใน part นี้นะคะ ข้อดีก็คือยึดจับตรงรุ่นเข้ารูปและเนียนกว่างานทำมือค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะได้เลือก wrap สติกเกอร์สีเขียวทหารแบบด้านค่ะ ยก 2 ด้วยก้อนรองแบบอลูมิเนียมนะคะทำให้รถเนี่ยมีมิติและทัศนวิสัยที่กว้างขึ้นค่ะ โดยแม็กนะคะเราใช้เป็นของ Hostile รุ่น H113 ลายเขากวางยอดฮิตค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 22 Offset -44 ค่ะ โดยฐานล้อนะคะของ Raptor เนี่ยจะมีขนาดที่กว้างทำให้ล้อเนี่ยยื่นออกมานิดๆนะคะ ซึ่งจะทำให้รถเนี่ยมีมิติเหมือนกับทรงอเมริกาอย่างชัดเจนค่ะ มาพร้อมกับยาง AMP MT 325/50 R22 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยเป็นสเปคอเมริกานะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นยางที่เงียบที่สุดในยางประเภท MT ค่ะ ยาง AMP MT ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่คุณสมบัติที่ดีเท่านั้น แต่ยังมีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าไปที่ไหนต้องมีคนทักแน่นอน และในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นของ Hammer รุ่น MX 204ค่ะ มาพร้อมกับหัวลากปากนกแก้วนะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะก็คือท่อคู่ออกข้างปลายคาร์บอนของ SKS นะคะ ตัวนี้นะคะมีรูปทรงที่ดู Luxury และก็พรีเมียมนะคะ และที่สำคัญเสียงดีมากๆ และขอการันตีเลยนะคะว่าเสียงเนี่ยไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะแปลง F150 นะคะ ทาง ZENSEI AUTO ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line หรือเบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ